ครับน้ำมะพร้าวปั่นครับ ครับน้ำมะพร้าวปั่นครับอันนี้น้ำมะพร้าวครับ เทลงไป ครับนม ครับนมสดครับ ครับหนึ่งแก้วครับใส่ลงไปครับ ครับน้ำแข็งครับ ใส่ลงไปครับ ครับใส่น้ำเชื่อมครับ ลงไปครับ ปิดฝาครับปั่นครับ ครับ ปั่นเสร็จครับ เทใส่แก้วครับ ครับใส่แก้วครับใส่หลอดครับพร้อมเสิร์ฟครับ แก้วละ ยี่สิบบาทครับ นมเปรี้ยวปีโป้ครับ ครับ น้ำเชื่อมครับ ครับเทลงไป ใส่น้ำแข็งครับหนึ่งแก้วครับ ครับปั่นละเอียดครับ ปีโป้ครับ นมเปรี้ยวปีโป้ครับใส่ลงไปครับปีโป้ครับ ปีโป้ไม่ต้องปั่นนานนะครับแป๊บเดียวครับ ครับเทใส่แก้วครับนมเปรี้ยวปีโป้ครับ ครับ ใส่แก้วปิดฝาครับ ใส่ถุงครับพร้อมเสิร์ฟครับ
เอาแตง
แก้วละยี่สิบบาทครับ ครับผลไม้รวมครับ แอปเปิลกล้วยแตงโมครับใส่น้ำแข็งครับ ใส่ลงไป ครับเติมน้ำเชื่อมครับ ใส่ลงไปครับ ปิดฝาครับ ปั้นครับ ปั้นละเอียดครับ ครับ ใส่แก้วครับ ครับปิดฝาครับ ใส่ถุงครับ พร้อมเสิร์ฟครับแก้วละยี่สิบบาทครับ แซ่บปะครับ แซ่บครับ